อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แน่น จากแฟนๆขอความเห็นใจ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ละน้องลูกสาวอีแม่อีพ่อวันนี้ยังมียี่ห้อ อีสานแพนด้ากินน้ำหอยควายได้เสมอบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังถอย สอบจนเจอก็จะเจอมัน นานนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ วิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมเรียกความจนมาก้าวพ้นทางเดินกันดา โอ้ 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 ละนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนานชีวิตเมืองคนก็ทุกข์บ่หลายหัวใจขาด หากอายบ่มา กันจงสอบให้ผ่านวิชา จริง
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาน5189ชัยภูมินะครับขยับรถด้วยนะครับ5189ชัยภูมินะครับ ขอบคุณครับ
มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ หัวใจก็ลอกาบกะบ่นอน้อยบ่ซอยว่าดีๆน้องยังอ่อนสู้สิซอนแฟนน้องบ่มีใหญ่ขึ้นมาคะนิ่งสู้และผู้สิสู้ บ่มี จอยเอ่ย ขอเสียงทีมงานมากมวนดังๆเลยจ้า มาย้อนก่อนใจกันเด้อรอบนี้เด้อค่ะเด้อ เมื่อรอนก่อนมันหวานเด้อแม่เด้อ โอ้ยเด้อชายฟ้าห้องไก่ดอกไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่ดอกไฟเวียงจันทน์ไหลนางลำพันของพี่ยอดสร้างพอตอนไหลมาพี่แน่สร้างพอตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แม่มืดและลมพวก ลมเสียงยังมองมาหาคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องว่าดีน้องไอ้ตั้งแต่เจ้าหักนะ กินหอดความหักละลายผู้สาวขึ้นไม่แต่บ่ทันมีห้อยบ่มีคนคู่คนอ้อยจะกอดให้ฉันเสมออ้อยกันกอดจะกอดให้ฉันเสมออ้อยกันกอดยานพ่อยานแม่เดินดาวหัวใจอีลายังมองยังแมงสองแค่ก็ยังเต็มไปแสงหัวใจแดงแดงสิบอกว่าทั้งคู่หัวใจแดงแดงสิบอกว่าทั้งคู่ ข้าแต่พี่ผู้ประทันได้เห็นจักเป็นคนใดเป็นของน้องจับจองไว้เป็นขอแอบแฟนเบิงจับจองไว้เป็นขอแอบแฟนเบิงก็ยังมาใจตั้งเลิง เกิดบ่นอนแก้วข้าวซอดแก้วข้าวซอดก็ยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเดินมาเบิ่งใจสาวน้อยมา I love you ให้พูดว่าโอใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดกับผู้พอไปที่กับที่น้องที่มองที่ไม่นางน้อยใจสมอยก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่ ใจยายเก๋หุ่นดนดอยใจยายเก๋นี่หุ่นดนดอยหัวใจสาวน้อยมาดอยบอกเคยถ้าเนื้อไว้ใจหักมาประตูใจเราอุปทานแค่พอผู้บอกเออ ลอยเห็นจอย วันกันตอนนี้รองมีแล้วเรากันค่ะขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆเลยค่ะ มือนอนก่อนมันผ่านเด้อแม่เด้อ สวัสดีพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ อยู่ในน้ำตาเมื่อที่ผ่านมาไอ้สุดคุ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือที่รอรอไอ้บ่เห็นแต่ตามกระเซ็นใจเก่งพี่บอนพี่บอนหัวใจออกอ่อนคือตอนที่ผ่านไปร้อนสำนักเอกน้อยใจที่คอยเอาใจมาป้อนบัดนี้นอนน้องหัวใจร้อนคือพอแต่คน ใน แรงกายก่อนพี่น้องบอน น้องยังได้ความของอยู่พี่ใจก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังศาสลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยเห็นนางน้อยคอยคำคอยก็คือก็อาอายจังมาอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า เจ้าน้องเมื่อบานแต่ยังมีนางทนา รออยู่ที่อยู่แห้งไว้บ่นอนใจเกี่ยวมาดอน้ำตาไหลผูแก้ม ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บอกว่าไงเด้อลาลืมอายป่าคงพาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกบ้างบ่ได้ลางแม่นทางใจตายแม่นพี่น้องกาสิทางอาจารย์เป็นหมาน้องกาสิคนเพียนเป็นคนน้องต้นอายมาเด้อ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 ลงอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงไว้บ่ลอยไปหาอายเด้อคุณของใจให้คืนคงให้คืนคง เดี๋ยวตอนนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายบ้านพี่สิงน้องใจยางตามหา เดี๋ยวไปทางชิงซาก็ยังเดิมหาหมอพ่อ เจ็บใจเด้จันว่ายังเสียน้ำกันตลอดถ้าผู้เห็นมันมาพ่ออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด็ก เจ้าพี่น้องจ้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์อเดงดึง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  ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วมีคู่แล้วคู่แล้วจะเลยแผ่วให้บ่เศร้าที่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดอย่านั้นเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย น้องจนใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนยืนเขาบอกว่าเห็นผู้ชายน้องยืนเต็มใจหลายแต่เจ้าจะว่าเห็นอายมาบ้านนี้สิน้องใจยางตามเดี๋ยวไปทางชิงจ้าก็ยังนำหาบ่พอ เจ็บใจเด้จันว่ายังเสียน้ำกันตลอดว่าบ่เห็นมันมาขออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึงพี่น้องเด้อ นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์กันก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 จะเลยแผ่วให้บ่เศร้าที่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดอย่านั้นเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ฮักอายสตาลาเป็นทุกอย่างบอกน้องไอ ฮักอายที่สุดแต่ว่าน้องคนเฮ็ดบ่ลงเห็นน้องฮักเยี่ยมตาฮักผมก็คงแต่น้องต้องใจคงน้องมีคนอยู่ในใจ แต่น้องฮักใหญ่จากที่น้ำเธอ ที่รอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไป บ่ได้ ฮักอยู่แต่ว่าหนูมีคนทางในขอโทษไอ้หลายที่ชาตินี้มันบ่แม่นแนวอยากให้ไปต้องมีน้ำตาฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโทษทีนะที่รักษาน้องใจมันซาเกินไป แต่ใจมีโอกาสคุณเลยนะจะมาพอกันใหม่ฮักอายหลายนะแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ที่น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้อง เที่ยวยืนคนละมองขอโทษที่น้องเฮ็ดเขาบ่ได้ทั้งฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้ว ลูกเด้อด้านหน้าเด้อ มี FC มาพ่อ ด้วยนะจ๊ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะที่รักนะ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้ว มันบ่เป็นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายก็บ่สุดหักอายยังหักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ ตัวแม่ทางชัยภูมิส่งเสียงหน่อยค่ะ แม่นเบิดอำเภอป่ะแม่ เอ๊ะ บังเอิญกันไหนเด้อพี่สาวเด้อ ด้านซ้ายว่าไงจ๊ะ เอ๊ะ ใจคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาก็มีผัว ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนจะสวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเยอะ ขนาดแม่ไข่เด็ดพริก10 เม็ดยังจะสวยเพราะเราเด็ดเลย หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ลกมกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสืบ คนสวยๆด้วยแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้บุรีบางก็แล้วแต่โนสนโนแค่ ตัวแม่สยามตัวแม่จ๋าตัวแม่จ๋าเตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะที่รักจ๋า สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้าแม่จ๋า คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้อีกรอบนะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้ามีบ่จ้า คนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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  ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ มีความสุขในวันสงกรานต์เด้อ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะผู้ใดปรบมือไปถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
คอยถืองวดนี้คอยถือผู้เดียว
เดี๋ยว
คอยถือ
อันว่าถือนี่ใจหนีหวัดเก่าเพิ่นสะก่อนเด้อพ่อเด้อ
นี่ดิมาแล้วเลขว่าที่นี่
นี่อหย่างเนอกบัดนี้ เอาพอประกาศซะ
รางวัลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน
นี้
เลขที่ออก
19876
นี่ก็คือยอดเงินที่ทีมงานลูกหลานสาวน้อยแพงยางไปหาพี่หาน้องสุภูสุคนรวมทำบุญน้ำกันเด้อ นับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ได้ยอดทั้งหมด 19,876 บาท 50 สตางค์เอาส่วนๆในเจ้าของในพี่น้องอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อ
สวดเด้อจ้า
ปีใหม่นี่เอาอีหลาอวยพรในพี่น้องตัว
ค่ะสำหรับปีใหม่ วันสงกรานต์
เอาในปีใหม่ไทย
เอาปีใหม่กับสงกรานต์ก็คือกันตัวเนาะพ่อเนาะ
คือกัน
<laughs> ค่ะสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อผู้ใดเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ อวยพรให้ล่ะถึกเลขน้ำหมู่ซะก่อนเด้อจ้าเด้อสิได้ไปจ่ายหนี้เพิ่นซะดอก <laughs> ตีกลองใส่ได้ไหมจะแม่นนางกันอยู่ ว่าเห็นผู้สาวเราเป็นไปไล่ต่างในมือกลองสาวหน่อยไหม ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ และสิ่งที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแม้แต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม บุญนำพาสองหัวใจเข้าไปน้ำกันอยู่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ผู้บอกตั้งแต่มือที่อายนั้นยังเข้ามา อายุบ่น้องอายตาผู้ปานฟ้าเปิดบอกส่องทางให้ ที่ผ่านมา ต้องโชคชะตาไว้ทางชีวิตแทบสู้บ่ไหว ให้อายเข้ามาประคอง สิยอมให้อายหมดทั้งหัวใจของน้องดวงนี้ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สำใด ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจในคำว่า ให้สายแน่นเพิ่นสองดาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้อายเบิดชีวิตน้อง สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโน หมาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีทุกเด้อค่ะ ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยทุกคนนะคะที่ support เอ็นดูสาวน้อยมาตลอดนะคะเนาะอีหลาขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้ออยู่ support อยู่เคียงข้างสาวน้อยจังสิตลอดไปเด้อจ้าเด้อ สิยกให้อายหมดทั้งหัวใจของน้องดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สำใด ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายเน้นเพิ่นต้องดาวสองเฮาใจกันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญ นำพาหัวใจ เข้าคู่กันไป ตลอดชีวิต กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักและน้องก็โดนเทหัวใจสิเพคงบ่ทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเอ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของผู้หัวใจมันสิพังบ่มีภัยหักก็บ่เป็นหยัง จงจือ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งมาช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะได้พบกับอีหลานในช่วงล้ำเหลืองต่อก่อนนะคะอยู่น้ำกันสะก่อนเด้อแม่เด้อ
สีเขา สีเขาล่ำเลือง